ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ2บาทนะครับ สีเงินนะครับไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ นะฮะ ดูแค่เพียงปีพศนะครับ ให้ราคาสูงสุดตั้งแต่ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี EP 210 211 212 213 214 215 216 217 218 219 220 221นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับ ยืนยันนะครับยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับมีนะฮะก็ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทาง LINE นะครับ ID LINE ของเรานะครับ WUT นะครับ0826931711นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเหรียญที่นิยมมีราคานะครับเล่นหากันนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะ ด้านหน้านะครับเป็นพระบรมรูปนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะ นิยมเล่นหากันนะครับราคานะครับ เล่นหากันหลักหมื่นบาทนะครับ นะฮะ หากพี่น้องนักสะสมนะฮะท่านใดพบเจอนะครับ นะฮะเก็บสะสมได้เลยหรือว่าจะส่งรูปมาประเมินราคา กับทางช่องของเรานะครับ ยินดีนะครับ ครับนี่คือเหรียญกาญจนานะครับคือด้านหน้านะครับ เหรียญที่มีราคา นะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านเลยนะครับ นะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ครับนี่คือด้านหลังนะครับเป็นตาสัญลักษณ์ นะครับ บอกชนิดราคานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดราคา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ นะ ราคาเล่นหากันก็ 13,000 14,000นะครับ นะ ครับและขอขอบคุณนะครับ FC ไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่ทางสตูลนะครับ ทางนครศรีธรรมราชนะทางสุราษฎร์ธานีนะครับระยองจันทร์ตราดนะครับ นะสุโขทัยนะครับพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์นะกำแพงเพชรนะครับ นะกาฬสินธุ์นะอุดรธานีอุบลราชธานีนะบุรีรัมย์นะศรีสะเกษกาฬสินธุ์นะครับ นะ นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่จักรพงศ์คุณพี่ปีชาคุณพี่สมพงษ์นะคุณพี่พรรษาคุณพี่สุคนนะครับ นะคุณพี่อมรรัตน์นะ ครับ และ FC ทางต่างประเทศนะครับก็มีออสเตรเลียนะครับ ทางซิดนีย์นะครับอินโดนีเซียสป.ลาวนะครับมาเลเซียนะครับ นะต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับ นะช่วงแนะนำเรานะครับ นี่คือเหรียญแพ็คปี46นะครับ นะเหรียญแพ็คปี46นะตามกระแสนะครับตอนนี้นะครับทาง กรมกษาปนะครับ ได้นำ ออกมาขายนะครับได้นำออกมาขายนะครับ นะเป็นบล็อกหายากนะครับ นะ ก็เรียกกันง่ายๆคือบล็อกแผงเลยนะครับตอนนี้นะครับเพิ่งออกมาปัจจุบันนี้เลยนะครับ นะครับ นะออกมาวันสองวันนี้เองนะครับ นะ เป็นบล็อกแผงนะครับ เหรียญ5 บาทปี46นะครับ นะลักษณะจะเป็นแผงแบบนี้นะครับ นะครับ สนใจอย่างไรนะครับ นะครับก็ทักเข้ามานะครับก็ทักเข้ามานะครับ ทางผมได้มาจำนวนน้อยนะครับได้มาจำนวนน้อยนะครับได้ไม่เยอะนะครับ นะ ได้มาไม่เยอะนะครับพอแบ่งปันได้นะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดสนใจนะครับทักมานะครับ นะรีบๆนะรีบๆทักนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาเล่นหานะครับ นะครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับ เป็นเหรียญตัวอย่างเหรียญ5 บาทนะครับที่นำมาแนะนำวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงรับซื้อวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ <coughs> วันนี้นะครับเราก็มาประกาศรับซื้อนะครับ นะเหรียญ2 บาทนะครับ สีเงินนะครับให้ราคา 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญ2 บาทสีเงินที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ นะครับ นะ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ นะ ไม่เข้าใจอย่างไรนะครับกรุณานะครับดูคลิปให้จบนะครับ ว่าเราประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ2 บาทสีเงินปีพ.ศ.อะไรกันนั้นนะครับ ติดตามดูไปพร้อมๆกันนะครับ นะไม่ต้องแปลกนะครับ ไม่ต้องตลกดูเพียงแค่ปีพ.ศ.นะครับ นะครับดูแค่เพียงปีพ.ศ.นะครับ นะ รับซื้อเหรียญ2 บาทสีเงินเท่านั้นนะครับ สีเงินเท่านั้นนะครับ และพ.ศ.ที่เราจะบอกนี้นั้นเท่านั้นนะครับ นะ คือเหรียญ2บาทสีเงินนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นะ เรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญ2บาทสีเงินนะครับที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ ปกติแล้วนะครับ เหรียญ2บาทสีเงินนะครับจะทำขึ้นมา3ปีพศ คือ48 49 50นะครับ คือ48 49 50นะครับ แต่สังเกตดูดีๆนะครับเหรียญนี้นะครับ คือปีพศ2559นะครับ59นะครับ นะ ผมบอกข้างต้นแล้วนะครับปกตินะครับ เหรียญ2บาทสีเงินนะครับ จะทำมาแค่3ปีพศนะครับ48 49 50แต่เหรียญนี้ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ คือเหรียญปีพศ2559นะครับ59นะครับ นะครับ ปกติธรรมดาแล้วนะครับ เหรียญ2บาทนะครับหลังจากปีพศ50คือปีพศ51นั้นนะ จะทำเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับจะทำเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหรือเนื้ออลูมิเนียมปอนนะครับ นะ แต่เหรียญนี้นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เราได้ซื้อมาจากกำแพงเพชรนะครับ นะได้ซื้อมาจากกำแพงเพชรนะครับหลายเดือนมาแล้วนะครับ นะ คือปีพศ2559นะครับ นะ วันนี้นะครับเราจึงมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ เหรียญ2บาทเห็นไหมฮะปีพศบอกชัดเจนคือปี59นะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ นะวันนี้เราจึงมาประกาศรับซื้อเพิ่มเติมนะครับ ให้ราคาสูงถึง 3,000 บาท นะครับ 3,000 บาท นะฮะ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ นะพบเจอนะครับ ให้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะ ทางไลน์นะครับทางไลน์หรือ คอมเมนต์มาสอบถามข้อมูลทางด้านใต้คลิปก่อนก็ได้นะครับ นะครับ พอจะเข้าใจแล้วนะครับ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญ2บาทสีเงินปี59นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ แต่ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จน สวัสดีครับ